สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ผมจะมาหาความรู้นะครับ กับการทำกำแพงกั้นดินของวิศวกรเกียรตินิยมอันดับสองสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับอันนี้คืออะไรถามอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นกำแพงกันดินครับ
ข้อดีของเขาคืออะไร
เราจะกันไว้ไม่ให้ดินมันถล่มออกไปครับ
ถ้าผมสร้างกำแพงธรรมดาที่ไม่ใช่แบบกั้นดินเนี่ยกำแพงธรรมดาจะถล่มไหมพี่
มีโอกาสถล่มครับ
อืมแล้วกำแพงกั้นดินเขามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ก็จะมีเข็มเสาเข็มไอ แล้วก็จะมีการเทเทคานครับ แล้วก็จะใส่แผ่นพื้นอีกสามแผ่นขึ้นมา
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีทำเป็นคานสเตย์เพื่อดึงรั้งไม่ให้มันถล่มออกไป
ถ้าสมมุติเราไม่ทำคานสเตย์ได้ไหมเนี่ยพี่
ก็มันก็มีโอกาสที่มันจะถล่มลงไปนะครับ
อืมก็คือตามหลักที่เราเรียนมา
ครับ
ต้องกำแพงกั้นดินเนี่ยต้องมีการทำสเตย์ด้วยได้รับความรู้นะครับจากพี่วิศวกรเกียรตินิยมอันดับสองก็คือพี่ก็เพิ่งจบใหม่สองเดือนทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับขอบคุณครับพี่ตบมือหน่อยฮะตบมือดิพี่